สวัสดีครับ อ่ะกลับมาเรียน N4 เหมือนเดิมนะครับไอ้ที่จะเรียนวันนี้คือคำกริยารูปてบวกโมนะครับมักจะพูดว่ารูปてもรูปてもนะครับแปลว่าถึงแม้พวกเรานะครับได้เรียนสำนวนเงื่อนไขโตบะทาระนาระจำได้ไหมก็เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับก็อันนั้นคือเงื่อนไขทั่วไปแต่อันนี้คือสำนวนเงื่อนไขขัดแย้งแสดงความหมายว่าตามปกตินะครับเมื่อเกิด A น่าจะเกิด B แต่กลับไม่เกิดขึ้นอย่างเช่น春になると桜が咲きます。はい、とเป็นเงื่อนไขใช่ไหมครับก็แปลว่าถ้าหรือพอですねถ้ากลายเป็นฤดูใบไม้ผลิ桜が咲きますดอกซากุระบานอันนี้คือเรื่องทั่วๆไปนะครับก็มันเรื่องธรรมชาตินะครับก็เกิดขึ้นอยู่พอกลายเป็นฤดูฮารุนะครับก็ดอกซากุระก็จะบานนะครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเช่นปีนี้นะครับปีที่หนาวมากนะครับก็เลย春になっても桜が咲きませんรูปてもคือถึงแม้นะครับถึงแม้ว่ากลายเป็นฤดูฮารุนะครับฤดูใบไม้ผลิแต่ซากุระが咲きませんดอกซากุระไม่บานตามปกติเมื่อเกิด A ก็เมื่อกลายเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะน่าจะเกิด B ก็ซากุระが咲きますดอกซากุระบานนะคะก็ปกติดอกซากุระบานแต่กลับไม่เกิดขึ้นก็จะใช้รูปてもถึงแม้ว่ากลายเป็นฤดูใบไม้ผลิแต่ดอกซากุระไม่บานอย่างเช่นโออิชินาระอิกิมัสนาระก็เป็นเงื่อนไขถ้าอร่อยก็จะไปค่ะเพื่อนนะครับแนะนำร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็บอกว่าถ้าอร่อยนะฉันจะไปนี่ก็เรื่องปกตินะคะถ้าอร่อยก็ไปแต่ว่าโออิชิคุเทโมอิกิมาเซงคือถึงแม้ว่าอร่อยก็ไม่ไปก็เงื่อนไขขัดแย้งก็แค่นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็เหมือนญาติกันกับโตบะทาระนาระเงื่อนไขนะครับก็เป็นขัดแย้งอย่างเช่นถ้ามีเพื่อนที่ถามว่าถ้าฝนตกจะไปไหม ถึงแม้ว่าฝนตกฉันจะไปนะอย่างนี้ก็ปกติถ้าฝนตกนะคะอาจจะไม่ไปเป็นส่วนมากนะคะแต่ถึงแม้ว่าฝนตกฉันก็ไปอย่างนี้นะคะเป็นเงื่อนไขสำนวนรูปเทโมนะครับในเรื่องสมมุติก็ใช้ได้หรือเรื่องที่เป็นอยู่แล้วก็ใช้ได้นะครับและวิธีผ่านรูปก็รูปเตですよねก็รูปเต N5 เรียนตรง N5 นะคะก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเป็นคำคุณศัพท์อีนะคะเปลี่ยนอีเป็นคุแล้วก็เทคำคุณศัพท์นะกับคำนามก็ใส่เดใช่ไหมคิเรเป็นคิเรเดและคำกริยาไม่น่าจะมีปัญหาแต่ยกเว้นนะครับที่อยู่ในหนังสือเรียนเขียนว่าないเป็นなくてもですねถึงแม้ว่าไม่จุดๆนะครับหรือว่าถึงแม้ว่าไม่มีนะครับก็なくてもแล้วก็อีเป็นよくてもอันนี้も皆さんชินแล้วมั้งเรียนตรง N5 เนาะก็อีจริงๆมาจากคำว่าโยยนะคะดังนั้นเวลาผันนะคะมักเปลี่ยนอีเป็นโยแบบนี้นะคะอีกุเตโมไม่ได้ต้องเป็นโยกุเตโมถึงแม้ว่านิสัยดีเซกักがよくてもถึงแม้ว่าสมองดี頭がよくてもはいก็แค่นี้นะครับก็อันนี้คือรูปเตโมถึงแม้ก็ง่ายแต่ข้ออันนี้นะโอ้ข้อสอบ N4 แล้วก็ข้อสอบ PAT บ่อยมากเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่นักเรียนนะคะมักสับสนคือรูปเตโมและรูปโนนิคลิปต่อไปผมจะอธิบายรูปโนนิแล้วก็อธิบายว่าข้อแตกต่างระหว่างเทโมกับโนนินะคะมีอะไรบ้างงั้นเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีครับ